โอ้เราดีครับผมเดี๋ยวผมคุณรับนี่ครับ จำต่อจำต่อ กันเล็กครับกันเล็กถือที่เป็นปั้น308กันเล็กครับกันเล็ก ก็รอกันทุกได้ครับมาล่างเบือนเตะก่อนเปิดไม่ได้ ตอนนี้ไปป้าตัดต่อมาแล้ว ตอนนี้ดีไม่จันครับ น้ำลงบ่ดี ต้อยขึ้นบ้าน โอเคล้วน ล้วนอย่านกเหลาอันเกิดนี้ล้วน ล้วนนกตกขึ้น กันแรกครับกันแรก วันนี้ดีครับไม่จัน เอาลงเลยไปล้วน โชคดีวันนี้น้ำลงครับ นี่ป่านนี้เลยร่ามต้นกับร่ามต้นปัน10 ว่าตันได้น้ำหนัก ว่า20 ตันนาถึง เกือบไปแต่ไม่ถึงเกือบไป20 ตัน แต่ที่ว่าตันนั่นแน่นอนแล้วป่านนี้ อ้าวไปล่วงไปล่วง308อันนี้รถจ่าติ้นก็เลย รถจ่ากล้องสายเรือก็308ปีของเขา อีโน่ต่างร่องกันเลยกล้อง อันนี้กล้องบริษัทอันอีโน่ต่างร่องกันครับ ของเราอันอีปุ๊บ ต่างร่องกัน ได้ครับได้ อย่างจัววันนี้ เตะเบอร์กับไม่จัน โอ้ย ลงเลยครับลงเลย ตรงกันนี้วิ่งรวมอยู่กับลันที่ตรงกายครับวิ่งดิน ปิดปิ้งกันนู้กัน ตับเปกันนู้กัน ตับเปกันนู้ เร็วเร็ว กันเลยกันเลย เราจะเตะตรงนี้ไปเรื่อยๆครับเตะจนมันลาดไปจนเบอร์กับตัวนู้พอเตะตัวนี้แล้วก็ไปเบอร์กับตัวนู้นพอทีหลังจะปาหัวข้าวแล้วก็ต่อยลังลงมานี่ครับ พอตรงนี้เบอร์ไม่เลียน จะปาหัวข้าวแล้วก็ต่อยลังไปเตะนี้ โอ้โหลันเลยอีพวกเรา โอ้โหวัวเยอะกับวัวเยอะ เตี้ยงเหลืองเตี้ยงไร หน้ากว้างอีรุรุ เครื่องเตี้ยงปลอร้อย ต่อไปเกี่ยวผมครับต่อไป เกี่ยวผมอีพุพุ กันนี้นะอีพุพุกองเตครับ <laughs> นี่นะอีพุพุ กองเตเลย น้ำอะไรวะ แต่น้ำขึ้นเจเราเต็มลำเรือพอดีเอ็นช่วยเลยวันนี้ มันโยกแต่ป้านนี่แต่ละลัก ห่วงน้ำเล่นเลย ตอนน้ำอยู่ตรงก็ปั้นพอดี ไอ้โน่หลงมาก มันร่วมพอขึ้นก็ปั้นมันกกักกกัก พอหลงมากเราเม็ดนั้น พอหลงมากเม็ดนะถึงไอ้มันทำไมโน่นมันใกล้ มันยืด อันนี้ลงไปแรกอะเดี๋ยวเกี่ยวว่าโน่นหลงมากร่วมไม่แล้วอะ ต้องลบไป ต้องเปลี่ยนเลยลงมากนะวะ พอไปตัวข้างหลังไม่ได้เปลี่ยนสักตัวที่ ไม่ได้เลยครับแต่เดี๋ยววัวก้าวได้แล้ว อันนี้ไปกู้กำลังแตงตีแล้ว พอแตงตึงแต่ตอนนี้ไอ้เบอร์ไปเลยครับ แล้วก็เราอย่างตีไปตานู้รักเรื่อยๆเลยแต่แกยืนอยู่นั่น ตีจนเราไปเต็มตรงนู้นเลยครับไปจนนะก็มาเป้เลย พอรักเดี๋ยวเราก็เอาวัวก้าวไปแล้วก็ปลาวัวไปตานี้แล้วก็ตัวล่างตีถึงตานี้ครับ ตีจนตานี้เต็มแล้วก็พอตีล่างเอาวัวตะลับไปแล้วเอาวัวไปตานี้แล้วก็ตัวล่างมาตานี้แล้ว แหล่ตายไปเลยนี่ก็เก แน่นอนแต่ว่าเรื่องแหล่ตายผมเจียวมือเลยเกเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยของเก ตอนนี้น้ำก็ลงเรื่อยๆครับ น้ำลงเรื่อยๆไม่ไหวอย่าเทือกขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเทือกขึ้นเรื่อยๆก็บันเลยเลย โอ้ตาเรตำตาเต็มน้ำขึ้นนั้นไม่ต้องตามเลย บันเลยเลย คือคนไหนว่านี่แกจะรู้ไม่เลยว่าไปเพื่อไปทำเพื่อไปเพื่อนแกจะ ไปตามเลยแก เราตามเลยแกว่านะคือไปเป๊ะเลยของแก เก่งแกอยู่รายการนี้ อย่างต้อยล่างกันเรื่อยๆครับกว้างตึงอันนี้เต็มเลยแต่แกยืนนะ ตอนนี้ยังปลาหัวข้าวไม่ได้ครับพอปลาหัวข้าวไปแล้ว มันออกรบไม่ได้ มันมาเด็กครับ <coughs> ต้องต้อยล่างข้าวไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ผมก็เริ่มกระจายมั้งแล้ว เรามาตามรอบนี้นะครับ เราเห็นแก ทำอยู่ตรงที่เอง <coughs> ตอนนี้อย่างที่เปิมไปเลยครับ อาปันตันกับอาปันตัน สำหรับไปลำนี้ น้ำเองเห็นกว้างเลยเลยเนาะ อันตะนูรัดกันตั้งเลยเห็นไหมดินโหลเลย น้ำเอง <coughs> บนเรือต้องรู้ไม้เบอร์จริงนะครับ ต้องรู้ไม้เบอร์เลย ถ้าไม้เบอร์กองแกงกองแกงมันคือนั่นก็เรียบร้อยแล้ว เรามันตะมันยากครับมันหยอกน้ำยากมันเก่ง บอกเก่งหยอกน้ำยากในเรือ <coughs> เรือบรอกขึ้นเป็นเรือมันจะกลมเก่งน้อยๆกัน ที่ไอดีแกเกี่ยวกันไอ้ยาละกะเลย ต้องรู้ไปเบื่อจริงๆครับเหมือนเรือ ครับมาลุ้นว่า ไก่นกคืนนี้ เจ้าเดิมหรือไม่ <laughs> เจ้าเดิมมีนกหรือไม่คืนนี้ ติดริบเลยติดริบเลย ไก่ยอมคนแต่เดี๋ยว ผมจ้าไปโรยเจ้าเดิมไม่ตรงนกแต่เดี๋ยว โอเค ฝีมือกับวัดเมื่อปอกเลย นี่กันนี้โมเบ็ด ตรงน้อยนี่จะแบบทริปนี้ก็ไม่เปลือง ประหยัดไกวกันนี่ ยังแต่ไกวหน้าร่องดวง <laughs> ยังแต่ไกวหน้าร่องดวงกันนี่เจ้าไรเป็ด ประหยัดประหยัดกันนี่ไกว โมเบ็ดโกงใจเป็นทริปนี้ไปเลย
เดียว ที่เดียวเจ็ดเดียว เจ็ดเดียวแล้วนะ ก็เลยโป้ ได้ได้นะก็ล็อกแล้วนะ แล้วต้องไปตัดที่ บอกว่ามันจำกัดเลยจังหวะ
ยังกัดรามเดียว จบเกมวันนี้ เดี๋ยวไปเอาอีกรามเดียวจบเลย ไป สิบล้อ สิบล้อ สายบันเทิง ตามไปเลย สิบล้อสายบันเทิง ไปเลย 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 เออ 12 ชั่วโมงพอดีครับ เรามาลงตี 1 นี่แค่ตี 1 นะ เรามาเริ่มวิ่งตี 1 นี่ตอนนี้แค่ตี 1 เลยครับ ยังขาดอีกสามเที่ยวเลย เนี่ยเตะนี่แหละ เราไปเอาอีกกันละเที่ยว <coughs> โชคดี น้ำขึ้นไม่มากที ยังมาทันน้ำ รถตักไปรอเลยครับ แบ็คโฮมานี่หมดแล้ว ตักกับรถตักตัวเดียว ไอ้ยาลาก้าเลย ไวแต่ นานๆ มีทีครับ นี่ถ้าว่าอาทิตย์หนึ่งสองลำบ้านเลยนี่ ตอนนี้นี่ ให้ได้อาทิตย์สองลำ ว่าเดือนละสี่ลำก็ได้ เดือนหนึ่งบ้านเลยตอนนี้นี่ ก็ไปได้ความมืดนะครับ ขณะนี้เวลาตี 1 มืดไม่พอเป็นลางกัน เรียบร้อยแล้ว บรรลัยแล้วคลอง ดึกๆ มันขึ้นในน้ำ ฮะ ได้ใช่ไหม ครับ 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 โอเคครับ กำลังคลิปนี้บ๊ายบายครับ นี่แกบอกแล้วว่าผมไม่ต้องขึ้นแล้ว ได้แล้ว กลับบ้านได้เลย โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ